จุดที่สองครับ จนเขื่อน
ทำเวลา
เด็กเด็กเด็ก เหลืออีกนิดหน่อยนะน้ำเนี่ย ความจุของเขื่อนน่ะ โอ้ เด็กน้อยมันย่างไป
ไปพร้อมรถบัสไปฮอดพุ้นจังค่อยจังแยกร่าง คันว่าเป็นไปแยก
ไปของเจ้ามันต้องไปไกลนะ ของเพิ่นวัดตรงใดอยู่นี่ ของเพิ่นอยู่ในตัวอำเภอ ของยายแดงเพิ่นไปอ๋อ ไปแล่นไปบักไกล ของหลวงพ่อวัดที่ใกล้ๆ เฮาไปกราบ ที่นี่
เดี๋ยวพาเด็กๆไปขึ้นบันไดกระจกกันมา <laughs> เอาไปแล้วครับทีนี้
รถจะออกแล้ว
เที่ยวแบบสุดๆไปเลย
ยาว
ตรงนี้รออยู่นี่ห้อง
ไอ้ได้เลขอย่างดี 22 ผมได้
โอ้ บรรยากาศนั่งกินข้าวดีตัวนี้
ได้ 21
ไปเลย
ครับ 22
สามคนไม่อยากไปเนาะ เอาไปสามคนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งสกายวอล์กเขื่อนอุบลรัตน์ครับ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู โอ้โห
หวาดเสียวอะ
เสียวแท้ปะ เลย
Let's go.
Let's
ไกลครับ ไกลครับ
เนี่ยใกล้ๆเนี่ยพอเข้ามาเนี่ย ไปเที่ยวสกายวอล์ก จับไปดีนะ ยับมาดิ เฮ็ดยังไงวะ ว้าย จะว่าให้ย่างตัวไป โอ้ เราต้องขี่รถคือเก่าล่ะ มีรถอยู่ โอ้ ถือบัตรไปอัน สวยแล้วถึงแล้ว
ชิบหายแล้ว
เชี่ยเขาว่าหนาลงกด
ชิบหายแล้ว
โอ
ชิบแล้วชิบแล้ว
้ว้าว
โอ้โห ว้าว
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 ว้าวเสียวขาเลย
ว้าว ตอนนี้รู้สึกอยากจะร้องไห้มากเลย
ถือของใครของมันเด้อ
ไปแล้ว
ไปลง
ลุงลืมไปอย่างมันเนี่ย
ลง
บอกอันนี้มันมียุงรถอยู่แล้ว
สกายวอล์คครับบัดที่นี่
ตะไก่บล็อก
ยืนนี่หันไปยืนนี่หัน อือหือ ไปไป เร็วเร็วเร็ว
อันนี้ใส่ไหม
เดี๋ยวไปใส่ตรงนั้นนี่ อุ้ยวิกขาสั้น
โอ้โห
ใหญ่ยังไง
เดินขึ้นสกายวอล์กเลยครับ
ก็เป็นตลอด คนว่าเป็นตลอด
ใส่รองเท้าก่อน
ใส่ตรงนี้
แล้วอันนี้
ไม่เท้า
เตรียมกันความเลื่อนของเล็กน้อย ใส่รองเท้านั่นละ ไป อีกสิ ยังก็เสียอีก
ใจดิบมาถึงผมโอ้โหเลย กินแล้ว
ไปทางเขา
ต้องค่อยๆระวังนะ
เดี๋ยว
จริงๆเขาคือยัง
ไปไป
ยังออกบนเลยด้วยนี่ ตอนแรกยังบอกกันอยู่นี่หูหนักใจ
ได้
โอ้
ผมไม่เห็นของแท้
แล้วนี่ เริ่มสงสารเจ้าของ น่าสงสาร
ฟูแอน โอ้
แต่นี่ว่าแต่บางทีทางนึงอ่ะ
เชี่ย นี่
ปล่อยกู ข้างหน้าเป็นกองยังไงเนี่ย
ระวังลื่นนะคะ นี่ย่างกลางเนี่ย เนี่ยย่างน้ำเล็กเนี่ย มันต้องไปเลี้ยวบ้างข้างล่าง มันต้องเกาะ
หัวใจเป็นไงบ้างนี่ ตลก
ขาสั่น
ไป เดิน
ลงน้ำดิลอยน้ำดิ
ไม่ต้องกลัวมาเลย
ยังแบบ
โอ้ยว่ากล้าไปต่อแล้ว
ชิวๆ
บิ๊กลอยน้ำ
มา มา
มา ไม่ต้องย่าน
มา
มัน
ไม่
ลงก้น
เอาไปถามประวัติ
เรารบกวนถ่ายให้หน่อย มาคนเดียว
ดูเหรอ
มันย้อนแสง
เอ๊ะ
มันย้อนแสงเดี๋ยวนะ หนึ่งสอง
ขายฉันแล้วพี่
อีกรูปหนึ่งครับ
บี บีบี
ถ่ายรูปให้เพื่อนครับ
บีกูจะกลับได้บาทนี้
ตากล้องจำเป็นตัวนี้ อันนี้อีกนะครับ เออมุมนี้สวยครับ มันยังมาย้อนเสียง โอ้
เอานี่บ่พี่ บีฉันเอานี่บ่ บีเอานี่บ่ ของยางตรงนี้ไปเลยไป เออไปรอรถ
มาเถอะลูกมา บ่ต้องย้าน
กระจกหนาบ่นี่ถามแค่นี้
มุมสูงของ ภูพานคำ <laughs> สองตัวน้อยบอกว่าต้องย่าน ไปไป
บ่ได้ย่านแค่กลัว บีจะจับเด้อไฟฟ้าสถิตเด้
โอ้
โอ้แม่เจ้า โอ้
เด็กๆก็สิกลัวเนี่ยครับนี่
บ่ให้ย่านก็บ่แปลกเนาะ ย่าง
รอน้ำ
พวกคนกลัวความสูง
รอน้ำแน่
ชี้อยู่
บีกลอยแน่ โอ๊ยแม่เหี้ย
<laughs> บรรยากาศมุมสูงครับโอ้โห เอา เร็วบิ๊กซีเร็ว มาเร็วๆเล่นยางมาเร็ว ไปญาติยังไงนี่แลน
ผมเป็นพวกกลัวความสูง
ชิบกลัวยัง ซ้ำนิดนึง มันสั่นๆนึง
เข้าใจว่าคนที่กลัวความสูงเป็นยังไง
ลงมาลงมา เร็วเข้าไป เอา โอ้ยยามมาแรงเพิ่นให้จอดอยืนบ่
ถอดเลยบ่ถอดก่อน
จอดตัว เอาในขึ้นเลยนี่เด้
โอ้ย
ฮะ
เอาไว้
มา
ขากัน
กลับครับที่นี่กลับไป
เดินไป
โอ้ย
ไปกระบอกโคตรชิว
ปักหมูเด้ง
โคตรชิว
ได้แบบง่ายแบบนี้แหละ
เออ
ไงเนี่ยลุงไปย่างอ่ะ เออเดี๋ยวมึงกันพี่น้อง
มาโอ้บรรยากาศความสูง
โคตร
ใจเฮาอยู่นะ
ห้ามเหยียบหญ้า
ขึ้นไป
มีรถหมายเลขไหน
ฮะ เฮ้ยขั้นไหนก็ได้ <laughs> เอาขึ้นขั้นไหนก็ได้ เขาว่าอะไรมึง ไป ขึ้นไป
มันกันลื่นตรงไหน
เออ งั้นก็ย่างปกติ
เสียวคักเลยวะ เดี๋ยวซ่ามันยังเสียวอยู่ ฮะ ริมน้ำ โอ้ โอ้ ไปล่ะ เลย บอกเลยว่าดีว่าคักมั้งสิ เป็นยังไง เสียวว่าบาดถึงวากแล้ว โอ้ยขาอ่อนเลยบัดนี้ โอ้ ดีขึ้นไปเบื้องต้นนั่นด้วยนะ ไป ป่า
มีแต่ปลา
เสียวว่าคักเลย
เดี๋ยวเราขึ้นไปแล้วยุคนอ่ะ
บีเห็นบีมันยางบ่ออกเลยบี
ก็บ่กล้าขึ้นแล้วสูงอ่ะ
ตอนนั้นที่รู้ขาสั้นหนาเด้ ได้จับมือแล้วก็บิ๊กเซีย
หรือว่าคือผู้ให้แต่อีพ่อ ต้องสด อีพ่อคือผู้พ่อเปิด
ค่ะถ้ามันหลุดลงไป
ต้องลองไปเบิ่ง
ไปขึ้นไปนั่งคุณดู
แต่ว่ามันสูงเหรอเลยบ่กล้า
ไปนั่งกันหลายๆคนแล้วเราสิถ่ายรูปหมูรูปหมู
ลูกหมูลูกหมา
จะถ่ายรูปหมูแล้วครับ
เฮ้ยเช้าละไอ้เปิดเช้าละ
แล้วก็ดำปะ
จำได้
ไป
แบบลุงบอกว่าห้ามไปมองข้างล่าง
บอกว่าจะมองข้างล่างตัว
มันสูงค่ะกว่า
บู มันสูงมันเห็นมุมเนี่ยตอนขึ้นเขาให้ขึ้นไปจอยหันอยู่ น้ำแรงเขาไปขายนั่น
เนี่ยถ้าปิดอย่างนี้มันจะไม่เห็นข้างล่าง เนี่ยถ้าปิดอย่างนี้มันขึ้นได้ อันมูอันใสเห็นหันใต้เห็น
ตอนนี้ดึกฮอดหนองบัวลำพูแล้ว
ว่าผมไม่ได้กลับได้ ผมว่าผมต้องเปียกน่ะ
น้ำจะขึ้นนะ
เดี๋ยวพาพ่อยิง ใส่ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเกิน
พอเจอไม่ได้
กล้องหนาว่าใครแจ่มเลย
เป็นน้ำเฟี้ยมเหรอพ่อ
ไม่มี ทะเลที่สวยที่สุดใน บรรดาภูเขา เออมันคือปลาเข็มเลย
มันเป็นน้ำแสงมันปรับ
ทะเลครับ เด็กๆชอบใจมาก
ปรับแสงเด้ปรับแสง ชีสแต่มึงแม่มึงจะเอาชีสอีหยังเป้ย
เอา กินหมูแดงไปเบิ้งหมูแดงไป หลังจากไปเบิ้งหมูแดงแล้วมากินหมูกระทะได้บ่เนี่ย
เอาที่แท้อีเป้ยแม่ก็เป็นนิสัยของฉันวะ
มันเป็นแฮมมันก็เลยขี้ได้ล่ะ
โอ้กูบ่ฮู้
ที่ลากับเอาเองตัวลูก
คือเอาอยู่
กินหมูแดงแล้วไม่กินหมูกระทะ <laughs> ไปเบิ้งหมูแดงแล้ว โอ้ย กินเลยกินเลยกินเลยกินหมูเด้งแล้วก็กินหมูกระทะทีเนี้ย
ไม่ใช่มันมาครบปะเนี่ย
นี่
เอา
คือว่าเอามาครบ5-6 คนเลย เอา
ต้มสอง
อืม
นะคะ
นี่ไงคิดไว้ตรงนี้
ชีดอยู่ใส่แม่ก็ดูว่าชีด
เลี้ยงอุดมสมบูรณ์ ได้ทั้งเบิ่งหมูเด้งได้ทั้งหมูด้งได้ทั้งหมูกระทะ นิดหน่อย
นี่หมู
นี่หมูเด้ง หมูด้งมั่งเบิ่งมาแล้วครับหมูเด้งอันนี้หมูกระทะ มื้อนี้ฮอดบ้านเราจักทุ่มกันแล้วแต่เด้องาน ตอนทั้งรถไปรถ เป็นจังไดมาเนี่ย มึงกินเบิ่งหมูเด้งแล้วมึงกินหมูกระทะมาเนี่ย เป็นไหนยายหนุ่ยเอ้ยบ้านนี่ หมูเด้งสองตัวนี่หมูด้งนี่นี่ กินเข้าไป ก็ฮอดง่ายดอก บ้าน6 ทุ่มมาละ
อืมยายบ่มาเพื่อ